การตรวจตรงนี้หลักๆมีอยู่สองอย่าง พูดง่ายๆก็คือหนึ่งตรวจหาเชื้อหรือสารพันธุกรรม อันที่สองตรวจหาภูมิคุ้มกันในร่างกาย
ในการตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยมันจะมีการตรวจแต่ละระยะของโรคที่ดำเนินไปนะครับแพทย์จะเลือกใช้วิธีการตรวจเนี่ยตามระยะของโรคนะครับไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บจะตรวจด้วย test เดียวกันหมด นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะตรวจให้เร็วเนี่ยผมก็เรียนย้ำว่ามันจะเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ กับอีกอันหนึ่งที่เห็นว่าเป็น อาร์ ที แลม อาร์ ที แลม เนี่ยเป็นวิธีที่ทำได้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าอยู่ในช่วงของการพัฒนา
ในเวลานี้เราจะแยกคนไทยออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งซึ่งเป็นคนไทยส่วนใหญ่เราหวังว่าเป็นอย่างนั้นคือกลุ่มที่ไม่มีอาการแล้วก็ไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยง คำว่าไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงคือไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่เขามีการประกาศว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงใดๆเลยณวันนี้ แนะนำไม่ต้องไปทดสอบอะไรเลยไม่ต้องวิ่งไปหา rapid test อะไรเลยไม่มีประโยชน์อะไรเลยสิ่งที่ท่านทำทำตามที่รัฐบาลขอร้องให้ทำแค่นี้แหละอันดับแรกคืออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ สไลด์ที่สองคือกลุ่มคนที่ไม่มีอาการแต่เป็นกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงในเวลานี้ไม่ใช่เพียงแค่ไปประเทศกลุ่มเสี่ยงอีกแล้วเพราะณวันนี้ประเทศไทยประกาศเรียบร้อยแล้วคนที่ไปประเทศกลุ่มเสี่ยงมาจะต้องถูกควอรันทีนสิบสี่วันณวันนี้เรามีกลุ่มเสี่ยงแบบแบบอย่างอื่นที่ขึ้นมาไม่ใช่เฉพาะการเข้าประเทศ ผมยกตัวอย่างเช่นกลุ่มที่ไปสนามมวยคือสมมติเราไปสถานที่แห่งหนึ่งมาแล้วหลังจากนั้นหลายหลายวันต่อมาหรือหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ต่อมามีการประกาศว่าคนที่ไปที่ตรงนั้นน่ะเจอบวกกรณีแบบนี้แล้วเจอบวกหลายๆให้เอะใจไว้ก่อนว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้ว ในวันนี้มีการเดินทางในประเทศ ที่มีสายการบินในประเทศคงจะเห็นนะครับบางสายการบินขึ้นว่าใครที่เดินทางจากกรุงเทพไปที่ไหนเที่ยวบินนี้นั่งที่นั่งไหนเลขเท่านี้เท่านี้ ขอให้รีบมาพบเพราะนี่คือกลุ่มเสี่ยงเนื่องจากเขาไปเจอใครบางคนที่อยู่แถวๆนั้นน่ะแล้วมันเจอบวกนั้นนิยามคำว่ากลุ่มเสี่ยงครอบคลุมแบบนี้ ไม่มีอาการแต่เป็นกลุ่มเสี่ยง เราแนะนำให้ท่านไปที่โรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลเพื่อทำการทดสอบไปตรวจสอบไปทำเทส หากท่านไปโรงพยาบาลไปตรวจสอบแล้ว test negative อย่าเพิ่งดีใจนะ คือ test negative หมายความว่า ในเวลาตอนนั้นผลเทคโนโลยีการตรวจบอก negative สิ่งที่ยังอยากให้ทำอยู่ดีในฐานะคนไทยกลับไปอยู่บ้านสิบสี่วัน อยู่บ้าน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติสิบสี่วัน ตอนนี้คงเป็นยี่สิบเอ็ดวันแล้วเพราะรัฐบาลให้ยี่สิบเอ็ดวัน นะ แล้วก็ขณะเดียวกัน social distancing แต่ถ้าท่านตรวจแล้วออกมาผลบวก ถ้าออกมาผลบวกแสดงว่าท่านมีไวรัสอยู่ในตัวแล้วกรณีแบบนี้ณวันนี้อยู่โรงพยาบาล ไปกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่มีอาการแล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงมีอาการของระบบทางเดินหายใจอะไรจิปาถะทั้งหลายที่เรารู้กันกรณีแบบนี้ขอให้ไปโรงพยาบาลและในกรณีแบบนี้โรงพยาบาลทำเทสหลักแน่นอน เพราะนอกจากมีความเสี่ยงและมีอาการก็ต้องยืนยันและใช่หรือไม่ใช่อันนี้ก็เข้าสู่กระบวนการการรักษา ผมคิดว่าเราถามตัวเราเราอยู่กลุ่มไหน ไปดูปัจจัยคำว่ากลุ่มเสี่ยงมันจะมีประกาศอยู่เป็นบ่อยครั้งก็จะมีว่าใครไปสถานที่เหล่านี้ใครไปสถานที่อย่างนี้ขอให้รีบมาก็ดำเนินการตามนั้นโอเคนะครับ
ตัว rapid test เนี่ยก็จะมีประโยชน์ในช่วงที่คนไข้เนี่ยเป็นมาเยอะแล้ว ประโยชน์ขณะนี้มีในความเห็นผมนะครับ มันจะมีสองประเด็นนะ อันที่หนึ่งคือคนที่เป็นปอดบวมเข้ามาแล้วเราไม่รู้เป็นอะไรงั้นการที่จะคนจะเป็นปอดบวมเนี่ยแสดงว่าเขาต้องติดเชื้อมาหลายๆวันแล้วล่ะ งั้นการตรวจด้วย rapid test เนี่ยก็จะได้ให้ผลเร็วที่จะทำให้แพทย์เนี่ยให้การรักษาได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นคือประโยชน์ อันที่สองก็คือการมาตรวจย้อนหลังว่าเอ๊ะ อาจจะมีคนซึ่งติดเชื้อโดยไม่มีอาการไหมเราสามารถมาตามรอยได้ นะครับว่าเขามีไหมแต่ว่าในส่วนนี้ถ้าเกิดคนไม่มีอาการแล้วมาตรวจเลือดเจอว่าโอ้มี ไอ จี เอ็ม ขึ้น ไอ จี จี ขึ้นจะแปลผลว่าอย่างไร อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีการศึกษาวิจัยต่อไปนะครับ มันก็ยังไม่ได้สามารถเอามาใช้ตรวจในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่มีอาการได้ เพราะฉะนั้น test ที่มันมีประโยชน์นะแต่ละช่วงแต่ละช่วงจะใช้ test ที่แตกต่างกันนะครับ
ใครจะเอา Rapid Test เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยจะต้องขออนุญาตจดแจ้งหรือจดแจ้งกับอย.นะครับ จะต้องอยู่ภายใต้การใช้ของสถานพยาบาลเท่านั้นนะครับ ที่บอกซื้อออนไลน์ตรวจเองอันนั้นผิดกฎหมายนะครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ การแปลผลสำคัญมาก ถ้าตรวจแล้วแปลผลผิดจะมีอันตรายอย่างที่อาจารย์ประสิทธิ์บอกนะครับ มันจะเหมาะกับบางกรณีและก็การใช้ต้องใช้ในการดูแลคำแนะนำของบุคลากรทางสาธารณสุขเท่านั้น การซื้อไปใช้เองหรือซื้อออนไลน์โดยไม่ผ่านกระบวนการถือว่าผิดกฎหมายครับผม